สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่วรรณจะมาทำรีวิวกันแดด 2 ตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันแดดที่สายป่านเขาเป็นพรีเซนเตอร์ แต่พี่วรรณเคยทำรีวิวตัวนี้ไปให้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวนี้ด้วยนะคะ เอามาประกบคู่กันเลยค่ะสำหรับใครที่แบบไม่รู้ว่าจะเลือกใช้แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ ดีนะคะ แล้วก็ลักษณะ texture ของ 2 รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปค่ะ เชื่อว่าสาวๆหลายคนน่าจะเคยเห็นนะคะ กันแดดของ Cathy Doll 2 รุ่นนี้นะคะ เป็นกันแดดที่มีราคาสบายกระเป๋าค่ะ ถูกและดีน่าใช้ วันนี้พี่วรรณหยิบตัวนี้มารีวิวให้ดูกันนะคะ ซึ่งกันแดดรุ่นหลอดสีเงินนะคะ Cathy Doll Ultra Light Sun Fluid ตัวนี้นะคะ พี่วรรณเคยทำรีวิวให้ดูแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำตัวหลอดสีส้มให้ดูนะคะ ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า Cathy Doll Invisible Sun Protection นะคะ ตัวเนื้อกันแดดของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมบางเบาเกลี่ยง่ายซึมเร็วค่ะ จะไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย แล้วก็มีนวัตกรรมของ Ion Plus ด้วย เดี๋ยวพี่วรรณจะบีบ 2 เนื้อนะคะ 2 รุ่นนี้เปรียบเทียบให้ดูกันนะคะว่าเนื้อทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างไหมนะคะ ซึ่งเท่าที่เห็นเนื้อครีมนะคะ บนหลังมือตอนนี้นะคะ รุ่น Invisible Sun Protection รุ่นนี้นะคะ ตัวเนื้อครีมของเขาก็จะมีความข้นมากกว่าตัวรุ่นของ Fluid นะคะ ตัว Fluid ก็จะเป็นของเหลวเหมือนชื่อเลย ก็คือจะเป็นน้ำ ส่วน Invisible นะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมที่มีความบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะจริงค่ะ แต่ว่าก็ใช้ระยะเวลาในการซึมลงผิวนะคะ นานกว่ารุ่น Fluid นิดนึงนะคะ ซึ่งกันแดด Invisible Sun Protection นะคะ เขาก็เป็นกันแดดนะคะที่มีนวัตกรรม Ion Plus ที่ช่วยผลักฝุ่นออกจากผิวนะคะ ช่วยในเรื่องของการเคลือบปกป้องผิวจากฝุ่น ควัน มลพิษ และก็ช่วยทำให้หน้าเราไม่หมองไม่ drop ระหว่างวันนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีIR Protection นะคะ ที่จะมาช่วยปกป้องผิวจากรังสีความร้อนนะคะ ที่เป็นต้นเหตุนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแห้งกร้านแล้วก็คล้ำเสียสะสม เป็นสูตรที่เหมาะกับสาวๆที่ไม่ได้ออกไปทำงานกลางแจ้งนะคะ อยู่แต่ในอาคารเจอแสงจากหลอดไฟนีออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จอคอมพิวเตอร์มือถือ เพราะกันแดดรุ่นนี้เขาก็จะมีค่า SPF 33 นะคะ มี PA 3 บวก สามารถป้องกันรังสี UVA UVB ได้นะคะ มีคุณภาพเหมาะสมที่สุดกับสภาพอากาศในโซนเอเชียบ้านเราค่ะ ลองดู texture นะคะ หลังจากที่ทาลงบนผิวหน้าเรานะคะ ผิวที่ได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ของ Invisible นะคะ Sun Protection ตัวนี้นะคะ ซึ่งเนื้อสัมผัสเมื่อลงบนผิวหน้าแตะดูแล้วไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็มีความบางเบาอย่างที่เขาบอกไว้ค่ะ คราวนี้ฝั่งนี้นะคะ พี่วรรณก็จะทดลองลง Cathy Doll Ultra Light Sun Fluid นะคะ ให้ดูเปรียบเทียบกันบนหน้านะคะ ว่าเวลาลงไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ทั้งสองฝั่งจะมีความแตกต่างยังไงบ้างนะคะ ซึ่งในส่วนของกลิ่นนะคะ พี่วรรณทดลองดูแล้วนะคะ ในรุ่นของ Ultra Light Sun Fluid ก็จะมีกลิ่นหอมๆว่านหางจระเข้นะคะ เพราะเขามีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ ส่วนของ Invisible Sun Protection นะคะ ก็มีกลิ่นของน้ำหอมผสมมาด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ดูสภาพผิวหลังจากที่ลงทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็ดูสบายผิวเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าถามความเห็นส่วนตัวพี่วรรณชอบตัวไหน พี่วรรณรู้สึกว่าจะชอบตัวรุ่น Sun Fluid มากกว่านะคะ เพราะว่าสามารถป้องกัน แสงแดดได้ถึง 50 PA 4 บวกเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่พี่วรรณก็จะทำงานกลางแจ้งมากกว่านะคะ ถ้าเกิดใครนะคะสนใจอยากเลือกซื้อก็ให้ดูนะคะว่าเราทำงานอยู่สภาวะแวดล้อมกลางแดดประมาณไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าจะต้องไปทำกลางแจ้งกลางแดดมากๆอย่างเงี้ยก็แนะนำนะคะให้ใช้รุ่นที่มี SPF 50 PA 4 บวกรุ่นนี้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะทำงานอยู่ในห้องแอร์นะคะ อยู่ในที่ร่มมากกว่านั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือนะคะ ก็เลือกใช้ Cathy Doll รุ่น Invisible Sun Protection ก็ได้ค่ะ ซึ่งกันแดดของ Cathy Doll ทั้ง2รุ่นนี้นะคะ เขาเคลมว่าสามารถเติมระหว่างวันนะคะ หลังเมคอัพไปได้ด้วย เดี๋ยวพี่วรรณจะทดลองทาให้ดูเลยนะคะ ทั้ง2รุ่นว่าเราทาทับเมคอัพแล้วเนี่ยมันจะเป็นคราบไหม แล้วก็เติมไปแล้วเนี่ยผิวที่ออกมาเนี่ยจะออกมาประมาณไหนนะคะ เริ่มที่รุ่นของ Invisible Sun Protection นะคะ ด้านฝั่งนี้นะคะ ทาทับเมคอัพที่พี่วรรณแต่งไว้วันนี้เลยนะคะ ให้ดูผิวที่ได้นะคะ ว่าลงไปแล้วเนี่ยผิวของเราเป็นคราบหรือเปล่านะคะ คราวนี้มาใช้ Cathy Doll รุ่น Sun Fluid ฝั่งนี้กันนะคะ ทาทับเติมระหว่างวันนะคะ ลงไปบนเมคอัพหน้าของเราจะเป็นไงบ้างนะคะ สำหรับวิธีการเติมนะคะ กันแดดระหว่างวันนะคะ เราควรใช้วิธีการกดกดกดลงไปนะคะ ไม่ควรที่จะถูนะคะ เพราะถ้าเกิดเราใช้แรงในการถูเนี่ย เมคอัพของเราก็จะเป็นคราบหลุดออกมาแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือผิวที่ได้หลังจากที่ทาไปแล้วนะคะ ทั้ง2รุ่น ลองดูนะคะ ซึ่งหลังจากที่พี่วรรณทดลองเติมระหว่างวันและก็สังเกตดูแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นคราบนะคะ อาจจะมีแบบบางจุดบ้างที่แบบมีหลุดๆไปบ้างค่ะ
คลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังเล็งๆกันแดด2ตัวนี้อยู่นะคะแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้รุ่นไหนดีนะคะก็ทำมาให้ดูกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่วรรณก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะกดติดตามไว้จะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ